โอเค เราก็มาอยู่ใน episode ที่สองแล้วนะครับผมกับ Farm Life Tycoon นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำการทดลองแครอทนะครับผม โดยเอาพืชต่างๆมารวมกัน ก็ได้ออกมาเป็นแครอทที่มีต้นขนาดใหญ่หรือแครอทยักษ์นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอมันโตสักครู่เราจะได้เอาไปขาย มันทำเงินให้เรามาในมหาศาลเลยนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวรอมันโตสักครู่นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชม ถ้าให้พี่ชอบ ชอบให้พี่ทำคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะทำลงช่องนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม โอเค แครอทเราก็เริ่มโตแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาทำฟาร์มในส่วนของ YouTube เราต้องพักไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรารอมันโตอีก เดี๋ยวเราก็จะมาขยายฟาร์มของเราไปอีกนะครับผม โอเค เรามาเลย เราก็จะขยายไปเอ่อตรงนี้เลย เพิ่มไป มันคืออะไรไม่รู้ ขอมันเพิ่มถนน อันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม โอ้ โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงนะ ไม่เป็นไร เราฟาร์มตังมาเยอะ เราก็สร้างเลยที่เก็บของครับผมตอนนี้ เพราะว่าฟาร์มเราตอนนี้มีผลผลิตจำนวนมาก เราก็จึงต้องขยายเพิ่มนะครับผม ในส่วนของ อันนี้อุปกรณ์ช่าง โอเค เราต้องขยายเพิ่มให้ได้เยอะๆ ยิ่งเยอะเราก็ยิ่งมีกำไร โอเค ปรืบ เฮ้ย อันนี้รถเกี่ยวข้าวนี่ ขับได้ด้วยสำหรับรถเกี่ยวข้าว โอ้โห หล่อเท่ อื้อหือ บอกเลยว่าสุดยอด ไป สมจริงสุดๆ โอเค เราก็ขยายต่อในส่วนของยุ้งข้าว รถเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็สร้างต่อ อันนี้ อ้าว เหมือนกับตรงในส่วนของตรงนั้นเลย ปลื้บ ลงเพาะพันธุ์ โอ้ อันนี้จะได้ อันนี้จะเก็บได้ตลอด เก็บได้เรื่อยๆ ทีละ สี่พันห้าร้อย โอเค เดี๋ยวเราขยายต่อ ปึ๊บ เป็นโรงแครอท โอเค ไหนๆก็เออ เดี๋ยวขอไปแวะ ตรงนี้มันขยายเพิ่มไม่ได้แล้ว อืม มันให้เราไปขยายตรงไหนต่อหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค มันให้ขยายเพิ่มในส่วนของตรงนี้นะครับผม อ๋อ มันไม่ได้ขยายเพิ่ม แต่เราลืมทำประตูเฉยๆ <laughs> โอเค ประตู ปิดไหม กันเวลากลางคืนจะมีสัตว์ พวกสัตว์ใหญ่ๆมาแอบนอนนะครับผม ถ้ามีแบบว่าเราแอบเดินมากลางคืนแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้ เราเลยต้องทำประตูไว้ อันนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ขอเก็บแครอท มีไหม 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 เดี๋ยวเรานำทางได้นี่นา นี่ไง มันนำทางได้ <laughs> ทำไมเราไม่กดตั้งแต่แรก โอเค มันให้สร้างในนี้ต่อ เอ้า เราเดินเลยมาได้ยังไง นี่ไง โอเค ปึ้ง โต๊ะเครื่องมือมีโซ่มีเชือกมีถังน้ำแล้วก็กล่องเครื่องมือ แล้วก็อันนี้ รึบกล่องเก็บของ อือหือ เราเลยตรงจุดนี้มาได้ยังไง แล้วเราลืมปุ่มกดนี้ไปได้ยังไงนี่ไงที่เก็บข้าวโพดแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลัง ลังเก็บเกี่ยวกับพวกดอกทานตะวันพวกน้ำแตงโมอะไรพวกนี้ ปึ๊บเราก็ไปทางนู้นต่อเอ้ยอันนี้เป็นบ้านของเรา อัปเกรดบ้าน ตอนนี้เรามาอัปเกรดบ้านของเราครับผมเราเราทำสวนทำอะไรมาเงินเยอะแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องมาพัฒนาบ้านของเราบ้านที่คุณปู่มอบให้เราไว้ ปรื๊ดรออีก ร้อยวินาที ร้อยวินาที อืมไปตรงนู้นได้โอเคไว้เก็บก่อน ตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านเลยเรารอช่างมาต่อเติมก่อนสักครู่ ตอนนี้เราก็ต้องมาที่จุดนี้ เราจะต้องสร้างเพิ่ม เราต้องทำสวนของเราให้ใหญ่ดังไปทั่วโลกให้ได้เลย ปึ๊บอันนี้จะเป็นรถอีกแล้วไม่เอาแล้ว เปลืองน้ำมันโอ้โหโห ยังดูตังเลยเฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์ เรามีรถให้ขับเท่ๆแล้วหนึ่งคัน นี่เฮ้ย เราทำเราไปเป็นตำรวจแล้วเหรอ เอาว่ะ เราไปสมัครตำรวจตอนไหน <laughs> โอเคเป็นไงครับผม สำหรับการขยายฟาร์มของ Cameraman ใน อี พี ที่สองโอเคและตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ตังค์มากขึ้นนะครับผมเก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บเก็บโอ้โหตรงนั้น เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่ไงพอยังยังไม่พอเดี๋ยวเรารอตรงนี้โตบ้านเราก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขอเดินไปตรงนู้นเพื่อเราไปเอาตัง เราไปเอาตังของในแครอทยักษ์ก่อน ปื๊ด ตอนนี้เริ่มค่อยเริ่มค่อนข้างใช้ตังเยอะแล้วนะครับผมแต่ก็ บ้านเราฟาร์มของเราก็จะขยายใหญ่ตามไปด้วยนะครับผมตอนนี้เราลงทุนไปเยอะ กำไรได้กลับมาก็เยอะเช่นกันนะครับผมธุรกิจของเราไม่มีทางพลาดอยู่แล้วประสบความสำเร็จแน่นอนโอเค เราก็สร้างในส่วนตรงนี้โอ้ตรงนี้หนึ่งแสนเลย ตังไม่มีครับผมตอนนี้ตังหมดแล้วครับผม Cameraman ได้มาสร้างอย่างเดียวครับผมตอนนี้เงินหมุนไม่ทันละ นี่บ้านของเราใหญ่ขึ้นแล้ว มีอะไรในบ้านด้วยครับผมเดี๋ยวเดินเข้าไปดูซะหน่อย ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยบ้านสองชั้นเอาว่าอัปเกรดมีอะไรไหมตรงนี้ ให้ไปขยายตรงนู้นเหรอเดี๋ยวขอมีโต๊ะเปียโนเล่นได้ไหม เล่นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยแล้วกันสำรวจบ้านสำรวจบ้าน ปื๊ดเอ้ยที่นอนก็ย้ายมาอยู่ข้างบนแล้วโอเคเป็นไงครับผมบ้านของ Cameraman ใหญ่ตามตอนนี้เงินหมุนไม่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก ปึ๊บ เราออกไปข้างนอก เก็บแครอทยักษ์ขายแล้วก็เก็บ อืม มาทางนี้ สวนแตงโม ในส่วนของตรงนั้นหนึ่งแสนเหรอ หนึ่งแสนน่าจะได้ผลผลิตที่มีเงินจำนวนมากอยู่นะ งั้นเราก็เก็บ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 โอเค แล้วเราก็สร้างเลยละกัน อ้าว คุณหลอกผมมันคือแครอท ทั้งเจ็ด <laughs> โอเค อันนี้สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าเรารอแครอทตรงนี้น่าจะได้ละ ปึ๊บปึ๊บเก็บเก็บเก็บแครอทขาย เก็บแครอทขาย โอเค สี่หมื่นห้า อันนี้คือ เราก็สร้างไป ขยายถนน แล้วก็อีกหมื่นหก อืม เรากำลังจะขยายไปที่ไหน อีชะ สามหมื่น ตังค์ไม่มี โอเค ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฟาร์มของเรา เราต้องอย่าขี้เกียจนะครับผม เราต้องพยายาม เราต้องทำให้เสร็จในความฝันที่เราตั้งไว้ โอเค อย่าเพิ่งย่อท้อ ปลื้บ ปื๊บ ปื๊บ แม้เราจะล้มแต่เราก็ต้องลุกขึ้นมานะครับผม เพราะว่ามันสะดุดแค่หินเอง เหยไม่เกี่ยว <laughs> โอเค ปรื๊ดวิ่งไป แล้วก็เออตอนนี้ ตอนนี้ตังเราค่อนข้างขาดแคลนสุดๆไปเลย โอเค ตอนนั้นใช้เท่าไหร่นะ น่าจะพอได้มั้ง เดี๋ยวถ้ายังไงก็ต้องพัก อี พี นี้ไว้ เพราะว่า อี พี นี้เราก็ขยายมาได้ไกล ได้ลงจอดรถเพิ่ม ได้ก็ได้ที่ปลูกแครอท อืม โอเค เดี๋ยวลองขยายดู ว่าจะเป็นอะไร ปื๊ด เป็นแปลงปลูกพืชนะครับผม เป็นในส่วนของอะไรเอ่ย มะเขือเทศ ใช่ไหม เราดูจากรูปมันคือมะเขือเทศ เฮือตังเราตอนนี้เราต้องสร้างรั้วแล้วก็ประตู เดี๋ยวสัตว์ใหญ่สัตว์กินจะมากินผลไม้ของเราหมด ทำให้เราได้เราสูญหาย อีตอนนี้เราต้องหาตังไปสร้างรั้วก่อน เย้ย จนจัดเลยตอนนี้เงินเราไปไหนหมด เราใช้ฟุ่มเฟือยไปเหรอ แต่มันก็มาสร้างเป็นบ้านของเรานะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ สี่สิบเจ็ด การลงทุนมีความเสี่ยง อ๋อ มันขาดเงิน มันเลยไม่ชี้ไปให้เหรอ นี่ไง ชี้ยัง ปื๊ดไปแล้ว ตรงนั้นเลย ที่เดียวเลย ไป เราต้องสร้างบ้านของเรา ไปเรื่อยๆ อย่าวิ่ง วิ่ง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 โอ้โหความขยันของเราจะไม่ เราต้องขยัน เราต้องขยัน อย่ายอมแพ้ ปึ๊บ เออโอ้โหแสนหกเราได้แค่รั้วกั้น สัตว์ใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราไป พัก กะชิงช้าซะหน่อยเลยกว่าแล้วเราก็รอเงินมาอีกสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยลุยกันต่อ ไปเดี๋ยวของีบสักแป๊บนะครับ โอเคเราก็งีบหลับไปสักพักหนึ่งเงินเราก็มาแล้วนิดหน่อยนะครับผมเราเดี๋ยวเราก็จะไปทำ ในส่วนของตรงนู้นมะเขือเทศกันต่อนะครับผมแต่ยังไงเดี๋ยวแวะมา เก็บเงินกับแครอทยักษ์สักหน่อยนะครับโอเคอีกนิดเดียวเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับผมสำหรับเงินเจ้าแครอท ตัวใหญ่นี้ ไก่ตัวนี้มันเฝ้านะครับผมไม่ให้แมลงอะไรเข้ามากินได้ ไก่ตัวนี้ค่อนข้างดุนะครับผม ยังไงน้องๆเข้ามาก็ระวังไก่ตัวนั้นไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำต่อนะครับผมตอนนี้เงินเรามีอยู่สี่แสน เราจะขยายได้อีกเยอะไหม โอเคแต่เราก็จะเก็บเงินตรงนี้ไปก่อนเก็บเงินไปก่อน เดี๋ยวเราจะขยายเพิ่ม ฟาร์ม Cameraman Tycoon ตอนนี้ก็ใหญ่ใหญ่สุดๆไปเลยโอเคเดี๋ยวเราขยายตรงนี้ต่อ ปรืด สร้างรั้วแล้วก็ทำประตู โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นที่เก็บ เป็นที่เก็บผลผลิตตรงนี้นะครับผมโอเค มันยังไม่จบแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นแปลงผักอีกเช่นเคย เป็นถนนเออ โอเค ยังไงก็เอ่อ ยังไงก็ต้องไปนอนต่อข้ามวันเพราะว่าวันนี้เราเหนื่อยมามากแล้วต้องไปนอนต่อ โอเค เราก็จะฟาร์มเงินต่อนะครับผมเดี๋ยวกลับมา สักครู่หนึ่งขอฟาร์มเงิน เงินไม่พออะครับ tycoon ต้องรอเหรอ เราต้องวิ่งเก็บเงินอย่างนี้นะนะแล้วเราก็มาสร้างโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจบที่ตรงไหนเราต้องเล่นไปเรื่อยๆโอเค เฮ้ย auto อันนี้ก็ โอเค อันนี้ก็เพิ่ม auto heaven มันจะคือเก็บเงินอัตโนมัติเหรอเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ใช้เงินเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน น่าจะแป๊บเดียวน่าจะได้โอเค อี พี นี้เราก็จะสร้างเจ้าอันนี้ให้ได้ แล้วเราก็จะไปพักผ่อน ชืบเก็บก่อนเก็บก่อนปึ๊บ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 เราต้องลุย เราต้องไม่เหนื่อยเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็ไปทางนู้นน่าจะพอดี โอเค เราต้องไม่เหนื่อย เราต้องสู้ เราต้องสู้ ช่วงนี้น้ำมันแพง เราหันมาปลูกพืชเก็บผัก โอเคอืม ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะมีลิงก์แปะไว้ให้ เอ้ยโอเคเราได้เงินละ ปื๊ด ไปอย่างงี้ เก็บนั่นไงจะได้แค่สองแสน สองแสนโอเคได้แล้วนี่นาสร้างเลยแล้วกัน นี่ไงมันกลายเป็นเก็บเงินอัตโนมัติซะแล้วใช่ไหม มันก็จะไปเพิ่มในส่วนของตรงนี้ ห้าร้อยแปดสิบแปดนี่ไงมันก็จะมาเพิ่มเก็บอัตโนมัติ โอเคแจ๋วไปเลยไม่ต้องวิ่งไปมาแล้วเราก็แค่มารอตรงนี้อย่างเดียว รอเก็บเจ้าแครอทเงินเราก็จะเพิ่มอย่างรวดเร็ว ว้าวโอเค ธุรกิจเก็บแครอทต้องมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอเก็บแครอทตรงนี้แล้วก็รอเงินด้วย เดี๋ยวเราจะเก็บแครอทไปเรื่อยๆนะครับ โต โตขึ้นมา เหล่าแครอทโตขึ้นมาให้เราเก็บโอเคได้อีกแล้วแล้วก็ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา โอเคพี่ก็ทำการเก็บแครอทขายมาอย่างยาวนานได้นะครับผมโอเคตอนนี้ก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง เราก็จะมาทำในส่วนของพัฒนาฟาร์มเพิ่มนะครับผมโอเคสร้างเลยยุ้งฉางก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นแปลงผักอะไรชนิดหนึ่งโอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้โหข้าวโพด อย่างสวยสมจริงสุดๆกับแปลงข้าวโพดวันนี้เราต้องทำแปลงข้าวโพดให้สำเร็จ ให้ได้เลยโอเค แล้วเราก็เก็บแครอทก่อน สำหรับแปลงข้าวโพด อี พี นี้เราต้องทำให้ได้ เก็บตังค์ เก็บตังค์ ตรงนั้นมันอัตโนมัติแล้ว เราก็สร้างตรงนี้สองแสนอันนี้คืออะไรวะสองแสน รู้ว่าโอ้โหเงินใช้เยอะจัด <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ยอีกประมาณอีกสามแสน อีกสี่แสน อีกสี่แสน โอเค ปึ๊บอีกสี่แสนเนี่ย ปึ๊บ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  อีกสี่แสน ชิวๆ เงินเราตอนนี้ จะเป็นหลักล้านละ ตอนนี้เราต้องหาเงินหลักล้านเพื่อมาทำฟาร์มของเราละปรืดข้าวโพดต้องเสร็จ อย่างอื่นค่อยไว้ทีหลัง ปึ้ง เหลือเท่าไหร่ละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แล้วก็วิ่งโอเคเราไปทำได้อันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเก็บข้าวโพดก่อนเราไปทำ ปึ๊บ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  เก็บข้าวโพด อือได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ปึ๊บสร้างรั้วแล้วก็มีประตู เราต้องสร้างประตูแล้วก็สร้างอันนี้ถึงเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีก โอเค แครอทปึ๊บ แจ๋ว จื๊บเก็บเงิน อืม เรามาสำรวจฟาร์มก่อนเผื่อมีอะไรผิดปกติ แต่ก็ไม่น่ามี โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บเงิน เก็บเงิน โอเค เราน่าจะได้แล้ว เราต้องสร้างประตู เฮ้ย เดี๋ยวเราสร้างในส่วนของอันนั้นก่อนดีกว่า เราจะได้เงินเร็วขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก็บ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  แล้วก็เดินผ่านตรงนี้ โอเค เราสร้างอันนี้เพิ่มก่อน นี่ไง เราก็สามารถได้ตังค์จากในส่วนของ ข้าวโพดแล้ว เดี๋ยวเราต้องสร้างประตู เราต้องสร้างประตูก่อน เดี๋ยวเราทำแค่สวนข้าวโพดพอ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เท่าไหร่ละ ตอนนี้มีอยู่แสนห้า ต้องใช้แสนห้าเหรอ นี่ไง เดี๋ยวก็ได้ละ นี่ก็แสนสี่ แสนแปด เก็บเข้า นี่ก็โอเคได้แล้วครับผม ไป ตอนนี้เราได้เงินไวอยู่ ปรื๊ด โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ตรงนี้ค่อยสร้างนะ ตอนนี้ Cameraman ก็ได้ปลูกผักแล้วก็มีทั้งหมดกี่ชนิดนะ มี มะเขือเทศ ข้าวโพด แครอท แล้วก็ส่วนของแตงโม ฟักทอง แล้วก็ดอกทานตะวัน แล้วก็มีข้าว แล้วก็มีข้อไก่นะครับผม ตอนนี้การทำฟาร์มของ Cameraman Tycoon นั้นไปได้ด้วยดีนะครับผม แล้วยังไงก็ ใครเข้ามารับชมถ้าชอบพี่ทำคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับผม